การทำงานเนี่ยค่ะ ก็ได้มีการสอบถาม ว่า ตรงไฟนั้นน่ะ ในวันที่ ยี่สิบเก้า ที่เราที่ได้ถามไปเนี่ย ตรงนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วหรอว่ามันมีแค่นั้นใช่ไหม แต่ก็ได้รับคำตอบมา ว่า ผมก็ตามอยู่เหมือนกันครับ ทั้งๆที่ใน ที โอ อาร์ ของเราเนี่ย ส่งงานตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด คำตอบถัดมาคือท่านพูดว่า จริงๆแล้วเนี่ยจะส่งงานวันที่ สามสิบเอ็ด ก็ได้ ท่านคะ วันที่ท่านทำงานวิ่งไปวิ่งมาดิฉันขอชื่นชมนะคะ แต่ว่าการทำงานเนี่ย เราใช้แค่แรงงานอย่างเดียวไม่ได้ ท่านต้องใช้ ความคิด ในการทำงาน create งาน แล้วก็ความคิดในการตอบคำถามด้วยค่ะ ท่านจะตอบตอบคำถามแก่ประชาชนแบบนี้ ดิฉันคิดว่าไม่ถูกต้องนะคะ งานไฟยังไม่เสร็จวันที่ ยี่สิบเก้า แต่ท่านบอกว่าส่งงานวันที่ สามสิบเอ็ด ก็ได้ แล้วจุดวัตถุประสงค์ของไฟเนี่ย ท่านบอกว่าเพื่อความสว่างสว่างสวยงามให้แก่ ผู้ที่เดินทางท่องเที่ยวได้มาพบเห็น แต่ท่าน จะส่งงานวันที่ สามสิบเอ็ด วันที่หนึ่งเขากลับกันแล้วค่ะ ที่เหลือเนี่ย คืออะไร ก็เป็นคำถามนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จ่ายจบกันไป คณะกรรมการตรวจรับ เซ็นรับได้อย่างไรท่านพิจารณาดีแล้วหรือไม่